ทำไมเด็กติดยาคนนี้ถึงกลายเป็นเจ้าของรายการผีที่คนรอฟังมากที่สุดได้ พี่แจ็ค The Ghost หรือวัชรพลฝึกใจดีเนี่ยไม่ได้เกิดมาพร้อมเส้นทางที่สวยหรูครับ เขาเติบโตมาแบบค่อนข้างดิ้นรน จบป หก เนี่ยก็ทำงานเลย ลมพัดไปทางไหนก็ไปทางนั้น ตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กปั๊ม พนักงานโรงงานไปจนถึงช่างซ่อมคอม แต่จุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ยคือการได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านพี่ป๋องกพลครับ ก็เลยมีโอกาสได้ติดตามไปที่ห้องจัด ซึ่งเริ่มจากศูนย์เลยครับ เริ่มจากทำงานเบื้องหลัง คุมเสียง ติดต่อประสานงาน แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนรู้และก็ซึมซับการจัดรายการจากพี่ป๋องมาตลอดครับจนมีอยู่วันหนึ่งโอกาสก็มาถึงครับ วันนั้นเนี่ยพี่ป๋องต้องไปธุระกระทันหัน ก็เลยให้พี่แจ็คขึ้นมาจัดรายการแทน ซึ่งเป็นครั้งแรกของเขาเลยครับถึงแม้ว่าพี่แจ็คจะทำดีที่สุดนะครับ แต่ครั้งนั้นเนี่ยคนเพจเข้ามาด่าเพียบเลย ซึ่งเป็นประสบการณ์และบทเรียนให้พี่แจ็คเนี่ยเอาไปพัฒนาตัวเองในภายหลังครับ จากนั้นเนี่ยพี่ป๋องก็เริ่มผลักดันให้ขึ้นมาอยู่หน้าไมค์บ่อยๆนะครับ จนเริ่มมีชื่อเสียงมีแฟนคลับ แต่แล้วชีวิตเนี่ยก็ต้องเจอจุดเปลี่ยนอีกครั้งครับ แม้จะเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยแต่เบื้องหลังพี่แจ็คกลับรู้สึกหลงทางและเลือกทางเดินผิดทางครับ เขาเคยเล่าไว้ในรายการป๋าเต็ดนะครับว่าเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตัดสินใจผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทาง เหมือนคนที่กำลังปล่อยใจปล่อยจอยเลยครับ ซึ่งไม่ใช่แค่พลาดนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันคือหลุมดำของชีวิตแบบที่สุดเลยครับ แต่พี่แจ็คก็รู้ดีนะครับว่าถ้าปล่อยไว้แบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลย ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนความผิดพลาดในอดีตให้กลายเป็นบทเรียนชีวิตครับ และกลับมาสร้างรายการของตัวเองในยุคออนไลน์ โดยใช้ชื่อว่า The Ghost Radio ก็เริ่มจากทำเองง่ายๆครับ มีทีมเล็กๆ สองสาม คน จัดรายการในห้องเล็กๆ แบบรายการวิทยุไม่มีภาพ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนดูน้อยมากๆครับ หลักสิบคนเท่านั้น แต่พี่แจ็คเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จัดรายการเรื่อยมาครับ จนสุดท้ายรายการ The Ghost Radio เนี่ยก็กลายเป็นปรากฏการณ์ รายการสดทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีคนดูสดหลักหมื่นหลักแสนทุกคืนครับ ปัจจุบันเนี่ยคนฟังสดยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ซึ่งถือว่ามหาศาลมากๆครับ วันนี้ The Ghost Radio กลายเป็นบริษัทใหญ่ มีทีมงานหลายสิบชีวิต บางเรื่องเนี่ยก็ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นหนังอย่างเช่นธี่หยด ซึ่งทำรายได้รวมกันเป็นพันล้านครับ และพี่แจ็คเนี่ยก็ยังมีภาพฝันปลายทางว่าอยากสร้าง The Ghost ให้กลายเป็นศูนย์รวมความสยองของไทย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้เกิดเพราะว่าพี่แจ็คโชคดี แต่มันเกิดขึ้นเพราะเขาไม่ยอมปล่อยให้ความผิดพลาดเป็นบทสุดท้ายของชีวิต แม้จะเคยเดินทางผิด เคยหลงทางในชีวิต แต่เปลี่ยนจุดตกต่ำที่สุดให้กลายเป็นจุดกลับตัว และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าอดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่อนาคตคุณเลือกเขียนใหม่ได้เสมอ ว่าแต่คุณชอบ The Ghost เรื่องไหนครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเรื่องทิติมาจากคุณชาทุกเรื่องเลย คุณชอบเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ